ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หลายวันมานี้คุณหนูทั้งหลายในเมืองหลวงทั้งคุณหนูตระกูลใหญ่และคุณหนูตระกูลข้าหบดีต่างมีเรื่องให้แปลกใจและดึงดูดความสนใจอย่างยิ่งนั่นคือคุณหนูเจ้าลี่ซือบุตรีของแม่ทัพเจ้าคุณหนูอันดับหนึ่งของเมืองหลวงออกเดินซื้อของตามร้านค้าต่างๆทุกวันวันละหลายรอบเรื่องนี้น่าแปลกใจแล้วแต่สิ่งที่พวกนางแปลกใจยิ่งกว่านั่นคือสิ่งที่นางคล้องแขนมาทุกครั้งนั่นอย่างไรแปลกตานักสิ่งของเล็กๆนั้นสามารถบรรจุของได้มากมายเมื่อจะจ่ายเงินซื้อสิ่งใดคุณหนูลี่สื่อก็ไม่ต้องเอี้ยวตัวไปรับเงินจากบ่าวแต่สามารถควักเงินตำลึงขึ้นมาจ่ายได้ทันทีทันใดคราแรกพวกนางก็เพียงดูผ่านไปเพราะเห็นว่าแปลกใหม่เท่านั้นแต่หลายวันเข้าจึงรู้สึกว่าของสิ่งนี้ดูดีและช่วยเสริมความงดงามของชุดที่ใส่ขึ้นอีกนอกจากนี้เมื่อแอบเข้าไปพิจมองใกล้ๆกลับปรากฏว่าสิ่งที่คุณหนูลี่ซือถืออยู่นั้นมีสัญลักษณ์ของร้านฟู่เจินจูอยู่มันถูกถักทอเป็นลวดลายเล็กๆกระจายอยู่ทั่วทั้งใบนั่นยิ่งทำให้สตรีทั้งหลายต่างจับจ้องมากยิ่งขึ้นวันหนึ่งมีงานเลี้ยงเกิดขึ้นในโจรท่านหญิงกุ้ยหลันสิ่งที่น่าแปลกใจคือท่านหญิงกุ้ยหลันก็ถือของสิ่งเดียวกับคุณหนูลี่ซือเช่นเดียวกันเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนางจะรีรอได้อย่างไรต่างสืบหาว่าของสิ่งนั้นมีมาวางขายที่ร้านฟู่จิงจูแล้วหรือไม่มีราคาเท่าใดครั้นทราบว่ากระเป๋าที่คุณหนูลี่ซือถืออยู่นั้นมีราคาแพงถึงหมื่นตำลึงแล้วนอกจากพวกนางจะไม่ล่าถอยแต่กลับมีความต้องการอยากจะครอบครองมากขึ้นของราคาแพงเพียงนี้หากได้มีไว้ในครอบครองคุณหนูผู้ใดจะกล้าดูแคลนตนเองได้และสิ่งที่พวกนางคิดก็เป็นจริงเมื่อหลายวันถัดมากระเป๋าดังกล่าวถูกคุณหนูนางหนึ่งซึ่งไม่เป็นที่โดดเด่นนักซื้อมาครอบครองนางเป็นเพียงคุณหนูที่เกิดจากอนุผู้หนึ่งบิดาก็เป็นเพียงขุนนางขั้นเจ็ดแต่โชคดีที่มารดาของนางเป็นบุตรีของคหบดีทำให้มีเงินทองใช้สอยไม่ขาดมือเมื่อคุณหนูผู้นั้นซื้อกระเป๋าเจ้ากรรมจากร้านฟู่จันจูมาได้ทำให้นางได้รับความสนใจจากบรรดาคุณหนูตระกูลใหญ่ทั้งหลายนั่นเป็นเพราะกระเป๋าของร้านฟู่จันจูมีราคาแพงอีกทั้งยังมีสินค้าออกมาวางขายไม่มากคุณหนูส่วนใหญ่ที่เข้าไปสอบถามถึงสินค้าก็ต้องพบความผิดหวังกลับมาบางคนก็ได้รับเงินประจำเดือนไม่มากทว่าพวกนางก็กัดฟันเก็บเงินเอาไว้เผื่อว่าในอนาคตจะมีโอกาสได้ซื้อกระเป๋าล้ำค่าเช่นนั้นได้บ้างผู้ใดบ้างจะไม่ชื่นชอบเป็นผู้โดดเด่นเมื่อพวกนางเป็นที่จับตามองแล้วก็จะมีโอกาสแสดงความสามารถมากขึ้นในงานเลี้ยงต่างๆเมื่อโดดเด่นเช่นนั้นบุรุษทั้งหลายจะไม่หมายใจพวกนางได้อย่างไร อย่างคุณหนูคนแรกที่ซื้อกระเป๋ามาได้ทำให้นางเป็นที่สนใจและมีโอกาสแสดงความสามารถมากขึ้น ในที่สุดก็ถึงกับได้มั่นหมายกับคุณชายตระกูลแม่ทัพที่โดดเด่นผู้หนึ่ง นี่จึงมิใช่เพียงการซื้อสิ่งของอีกต่อไป แต่เป็นการซื้อพื้นที่แสดงตัวตน และหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความริษยาไว้ในใจของผู้อื่นนั่นเอง เมื่อสามารถขายให้บรรดาคุณหนูทั้งหลายได้แล้ว เจินจูจึงผลิตกระเป๋าแบบใหม่ ที่เหมาะสำหรับสตรีสูงวัยมากขึ้น ไว้สำหรับฮูหยินตราตั้งทั้งหลาย สังคมแห่งการแข่งแย่งนั้นมิได้มีเฉพาะสตรีแรกรุ่น แต่สตรีสูงวัยก็มิใช่ข้อยกเว้น ธรรมชาติของสตรีเมื่อเห็นผู้อื่นโดดเด่น ในใจของพวกนางจะยินยอมได้อย่างไร พวกนางยอมต้องผลักดันตนเองให้สูงกว่า นั่นทำให้ตลอดสี่เดือนที่ผ่านมา มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาถามถึงกระเป๋าจากร้านฟู่เจินจูจำนวนมาก มิใช่เพียงลูกค้าในเมืองหลวงเท่านั้น แม้แต่คุณหนูที่อยู่ต่างเมืองก็มาสอบถามด้วยเช่นกัน กระนั้นเจินจูก็ไม่ได้ผลิตออกมาขายจำนวนมาก แต่จะผลิตออกมาขายเพียงเล็กน้อย เพื่อให้สินค้าขาดแคลน และเป็นที่ต้องการอยู่เสมอ ทว่าเมื่อสินค้าได้รับความนิยมมากขึ้น สิ่งที่ตามมาย่อมต้องมีสินค้าลอกเลียนแบบ กระนั้นสินค้าเหล่านั้นก็ทำได้ไม่เหมือน อีกทั้งคุณภาพก็ต่ำกว่ามากโข เจินจูได้แต่ทอดถอนหายใจ สินค้าลอกเลียนแบบมีทุกยุคทุกสมัย แต่ช่างเถิด สินค้าของนางจะเลียนแบบง่ายๆได้อย่างไร เพียงผ้าไหมที่นำมาผลิตก็แตกต่างกันแล้ว อีกทั้งลวดลายที่ทำออกมาก็เลียนแบบได้ยากยิ่ง นอกจากนี้สินค้าเหล่านั้นยังไม่ได้สลักอักขระหลายประเภทเช่นของนาง ดังนั้นแล้วของชิ้นใดเป็นของจริงของชิ้นใดเป็นของปลอม จึงสามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจน แม้จะมีความคล้ายคลึงก็ตาม น่าโมโหนัก ร้านเย็บผ้ามุมถนนโน้นก็เลียนแบบกระเป๋าของเราอีกแล้ว ฝีมือตัดเย็บก็ย่ำแย่มาก ลี่สื่อกระแทกตัวลงบนเก้าอี้ที่อยู่ภายในห้องพักชั้นบนของร้านฟู่เจินจูอย่างโมโห ดูเอาเถิด นางและเจินจูสู้ศาสตร์ทำให้สินค้าโด่งดังถึงเพียงนี้ แต่คนเหล่านั้นเอาเปรียบพวกนางทำของเลียนแบบออกมาขายเสียได้ เจินจูล้ามือจากพู่กันที่นางกำลังเขียนหยุกหยิกอยู่ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมา แล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไม่เป็นไร สินค้าของเรามีคุณภาพกว่า อีกทั้งของเลียนแบบเหล่านั้นก็มิได้เหมือนเสียทีเดียว ลูกค้าของเราเป็นกลุ่มคนชั้นสูง พวกนางย่อมดูออก และไม่ซื้อของเลียนแบบเหล่านั้น ให้ถูกผู้อื่นหัวเราะเยาะ ทว่าหากมีของเลียนแบบออกมามากจนเกินไป ก็จะทำให้สินค้าของนางดาษดื่นได้เช่นกัน แต่จะทำอย่างไรได้เล่า ในเมื่อยุคนี้ไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับสินค้าลอกเลียนแบบ จริงอย่างที่อาจูว่า ว่าแล้วลี่ซือก็คันปากอยากจะเล่า งานเลี้ยงชุมนุมบุปผาเมื่อวันก่อน มีคุณหนูคนหนึ่งซื้อของเลียนแบบจากร้านเย็บผ้าในตลาดไปใช้ เจ้ารู้หรือไม่ว่า เมื่อผู้อื่นเห็นเข้าก็หัวเราะเยาะนางกันเสียยกใหญ่ ที่รู้ว่ากระเป๋านั้นเป็นกระเป๋าเลียนแบบ คุณหนูผู้นั้นอับอาย จนต้องวิ่งร้องไห้ออกไปจากงานเลี้ยงเชียวนะ อืม ข้าคงต้องทำสินค้าที่เลียนแบบยากมากขึ้น ได้ ข้าจะช่วยเจ้าเอง ขอบใจลี่ซือ เจ้าเก่งใหญ่แล้ว เจินจูกล่าวชมสหาย ก็ ก็ข้าอยากช่วยเจ้า ลี่ซือยิ้มเขิน ตั้งแต่ที่นางได้ทำงานที่เจินจูมอบหมาย และมีรายได้จากการทำงาน ทำให้หญิงสาวรู้สึกถึงคุณค่าในตนเองมากขึ้น นางพบว่าตัวเองยังสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากกว่านี้ มิใช่เป็นเพียงคุณหนูที่มีหน้าที่ ทำให้บุรุษชื่นชม และแต่งออกไปอย่างไร้ค่าเท่านั้น แล้วนี่เจ้าทำสิ่งใดอยู่หรือ ลี่ซือเห็นเจินจูเขียนตัวอักษรหวัดๆลงในกระดาษมาครู่ใหญ่แล้ว เขียนจดหมาย เขียนจดหมายหาผู้ใด พี่ใหญ่หรือ ฮ่า เบื่อหน่ายผู้มีความรัก อืม ก็เขียนจดหมายหาพี่ชายเฮาและท่านพ่อท่านแม่ด้วย เพราะนางหมายใจไว้ว่าอีกไม่นานนางจะเปิดตัวสินค้าชนิดใหม่ นั่นคือกาแฟ ดังนั้นจึงต้องบอกกล่าวพวกเขาเอาไว้ก่อน เผื่อว่าพวกเขาจะเดินทางมาที่ร้านกาแฟของนางได้ อ๋อ ลี่ซือร้องรับคำหนึ่ง ก่อนจะยกน้ำชาที่บ่าวรับใช้นำมาให้ขึ้นมาจิบ นี่ อาซือ ข้ามีเครื่องดื่มชนิดใหม่มาให้เจ้าลอง สนใจหรือไม่ เจินจูที่เหลือบไปเห็นลี่ซือจิบน้ำชาอยู่จึงกล่าวขึ้น หืม เครื่องดื่มอะไร ใช่กาแฟที่เจ้าว่าหรือไม่ นางทราบว่าเจินจูกำลังปลูกผลไม้ชนิดหนึ่งที่สามารถนำผลิตเป็นเครื่องดื่มได้ นางยังเคยไปเยี่ยมชมสวนกาแฟที่สหายว่าอยู่บ่อยครั้ง อืม กาแฟ ลี่ซือขมวดคิ้วมุ่น กาแฟที่อาจูปลูกยังไม่พร้อมที่จะให้ผลผลิตมิใช่หรือ เหตุใดจึงมีกาแฟออกมาได้ กาแฟที่เจ้าปลูกนั้นพร้อมเก็บแล้วหรือ ยังหรอก แต่กาแฟที่มีอยู่นำมาจากที่อื่น ที่หมู่บ้านที่ข้าซื้อเมล็ดพันธุ์มานั่นอย่างไร เมื่อไม่นานมานี้ นางได้ส่งคนไปซื้อเมล็ดกาแฟจากเด็กเลี้ยงแพะผู้นั้น ทำให้ได้เมล็ดกาแฟมาจำนวนหนึ่ง แม้จะไม่มาก แต่ก็สามารถผลิตกาแฟออกมาให้ผู้คนทดลองชิมได้ เจินจูหมายใจว่านางจะทำกาแฟออกมา แล้วนำมาต้อนรับลูกค้าที่เข้ามาเลือกซื้อสินค้าในร้านฟู่เจินจูเสียก่อน ในหนึ่งวัน ลูกค้าที่เข้ามาในร้านก็มีปริมาณไม่มากนัก เพราะทางร้านจำกัดจำนวนคน แต่นางสามารถทดลองให้ลูกค้าชิมก่อนที่ร้านกาแฟของนางจะเปิดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า อ๋อ ดีจริง ข้าขอชิมดูเสียหน่อยเถิดอาจู นางเป็นคนแรกที่ได้ลองสินค้าชนิดใหม่ของอาจูอีกแล้ว ยังไม่ได้นำมาคั่วและบดให้เรียบร้อย ประเดี๋ยวจากนี้จะกลับไปทำให้เรียบร้อย พรุ่งนี้เจ้าค่อยลอง กาแฟที่ได้มานางนำไปตากแห้งเอาไว้ก่อนแล้ว แต่ยังไม่ได้นำมากระเทาะเปลือกและคั่วบด อ้าว เช่นนั้นไปกัน ข้าจะไปช่วยอาจูทำ อืม เจินจูก้มหน้าลงเขียนจดหมายให้เสร็จก่อนจะพาลี่ซือตรงไปยังลานตากกาแฟในจวนของนาง จวนของเจินจูยามนี้ในลานบ้าน ถูกปูด้วยเสื่อเต็มพื้นที่ มีเมล็ดกาแฟสีก่ำนอนแผ่กระจายย้อมพื้น ให้กลายเป็นสีแดงก่ำ ยามนี้พวกมันแห้งกรอบ เหมาะสมที่จะนำไปกระเทาะเปลือกและคั่วบดต่อไป เมล็ดพวกนี้จะนำไปทำอย่างไรต่อหรืออาจู ลีซือถาม เมื่อมองไปทั่วลานบ้าน ต้องเอาไปตำเพื่อกระเทาะเปลือกมันออกก่อน เก็บเมล็ดด้านในเอาไว้แล้วนำไปคั่วบดต่อไป หากเป็นชาติก่อนของนาง จะมีเครื่องสีเพื่อนำเปลือกออก แต่ยามนี้คงทำได้เพียงนำไปตำเพื่อให้เปลือกมันถูกกระเทาะออกไปเท่านั้น ได้ ประเดี๋ยวข้าจะไปตามบ่าวไพร่ที่จวนโน้นมาช่วยเจ้า บ่าวไพร่ในเรือนของเจินจูมีไม่มากนัก จะทำทั้งหมดนี้ คงจะใช้เวลาอีกหลายวันเชียว ลีสือวิ่งผ่านกำแพงกลับไปยังจวนของนาง ได้ไม่นานนัก ก็กลับมาพร้อมกับบ่าวไพร่อีกหลายสิบคน แต่ละคนมีอุปกรณ์เต็มไม้เต็มมือ ทั้งอุปกรณ์ในการตำ การคั่ว การบด อาจู พร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเถิด นาง รอให้ได้ดื่มกาแฟของอาจูไม่ไหวแล้ว อืม เมื่อคนพร้อมและอุปกรณ์พร้อม เจินจูก็เริ่มแบ่งงานให้แก่บ่าวไพร่ทุกคนอย่างคล่องแคล่ว ในขั้นตอนการผลิตกาแฟนั้น นางไม่ได้มีความรู้มากนัก นางเพียงรู้ว่าต้องทำอย่างไรจึงจะได้เครื่องดื่มที่มีกลิ่นหอมกลมกล่อมออกมาให้ได้ลิ้มลอง แต่กระบวนการต่างๆที่ผลิตนางรู้เพียงผิวเผินเท่านั้น แต่ช่างเถิด เมล็ดกาแฟของนางมีมากมาย สามารถทดลองเพื่อให้ได้กาแฟที่รสชาติกลมกล่อมได้ เจ้าลองเอามาตำดู อย่าตำแรงมาก ทำให้เปลือกมันออกแล้วเก็บเมล็ดข้างในไว้ ส่วนพวกเจ้าไปก่อไฟก่อน เราต้องคั่วมัน บ่าวไพร่ทั้งหมดไม่ทราบว่าคุณหนูเหอจะให้พวกนางทำอาหารหรือเครื่องดื่มชนิดใด และไม่รู้ว่าเมล็ดสีเข้มที่นอนอยู่กลางลานนี้คือเมล็ดอะไร เพียงแต่ทำตามที่คุณหนูเหอสั่งเท่านั้น เจินจูและบ่าวไพร่ต่างลองผิดลองถูกด้วยไม่รู้ว่าอย่างไรเรียกว่าถูกต้อง หลายครั้งที่ต้องทิ้งเมล็ดกาแฟที่คั่วจนไหม้ไปหลายครา คุณหนูเจ้าคะ มันมีควันขึ้นมาเจ้าค่ะ เว้ย เจ้าใช้ไฟแรงเกินไป มันไหม้เสียแล้ว ทิ้งไปก่อน ทิ้งไปก่อนเลย คุณหนูเจ้าขา เมล็ดมันแตกหมดแล้วเจ้าค่ะ อ้าบอกว่าอย่าตำแรงอย่างไรเล่า ตำเบาๆ ลองผิดลองถูกกันเสียนาน กระทั่งในที่สุด เจินจูก็ได้ผงกาแฟคั่วบดสี่ชามมาไว้ในมือ โดยแต่ละชามจะแบ่งตามเวลาในการคั่ว ชามแรกผงกาแฟสีอ่อนสุด โดยใช้เวลาคั่วไม่นาน กลิ่นหอมอ่อนๆ ชามที่สองเป็นการคั่วปานกลาง สีของผงกาแฟจะเข้มขึ้นมาเล็กน้อย ชามที่สามคั่วเข้ม ใช้เวลาคั่วนานขึ้น สีของผงกาแฟเป็นสีน้ำตาลเข้ม ชามที่สี่ใช้เวลาคั่วนานที่สุด สีของผงกาแฟที่ได้จะมีสีเข้มจนเกือบจะเป็นสีดำ อาจู นี่คือผงที่จะเอาไปทำเครื่องดื่มหรือ ลี่สื่อก้มหน้าลองสูดดมกลิ่นของผงสีเข้มที่อยู่ตรงหน้า กลิ่นหอมนักอาจู รสชาติจะดีหรือไม่ นางมิเคยได้กลิ่นเช่นนี้มาก่อน เป็นกลิ่นที่หอมกลมกล่อมอย่างยิ่ง เพียงได้กลิ่น นางก็อยากจะลิ้มลองขึ้นมาแล้ว อืม เจินจูสั่งให้บ่าวไพร่นำถ้วยน้ำชา และน้ำร้อน รวมถึงนมวัว นมแพะ และเครื่องปรุงให้มีความหวานมาด้วยเช่นกัน ไม่นานนัก อุปกรณ์ต่างๆก็ถูกลำเลียงเข้ามา เจินจู ตักผงกาแฟใส่ลงไปในผ้ากรอง แล้วแช่ในถ้วยน้ำชาแต่ละใบ ก่อนที่จะเทน้ำร้อนลงไปอย่างไร้ซึ่งศาสตร์และศิลป์ในการชงกาแฟ นางไม่ได้มีความรู้เรื่องการชงกาแฟมากนัก ดังนั้นก็เพียงทำตามสิ่งที่นางรู้ กาแฟคั่วอ่อน นางก็เพียงเติมน้ำร้อนเท่านั้น รสชาติจะมีความเปรี้ยวมาก เหมือนกับการหมักผลไม้ สามารถดื่มได้เลยเช่นเดียวกับการดื่มชา ส่วนที่เข้มขึ้นมา รสชาติความเปรี้ยวของกาแฟก็จะลดลง จนกระทั่งถึงกาแฟที่คั่วบดเข้มที่สุด นางเติมนมวัวและเพิ่มความหวานเข้าไป เพื่อให้ได้รสชาติกลมกล่อมหอมมันมากขึ้น นี่คือกาแฟ เจ้าลองชิมดูว่าชอบรสชาติแบบใด ผงกาแฟสามารถชงได้หลากหลายแบบ ลองดู เจินจูพายมือให้สหายได้ลิ้มลอง โดยปกติแล้วตัวนางเองจะดื่มกาแฟที่มีรสหวานน้อย แต่ผสมนมมากเป็นพิเศษ รสชาติจะได้หอมมันกลมกล่อม ไม่ขมจนเกินไป แต่การดื่มกาแฟของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับความชอบของพวกเขา อาจู หอม หอมมาก ข้าไม่เคยได้กลิ่นหอมที่แปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อน ลี่สื่อสูดดมกาแฟแต่ละถ้วยด้วยดวงตาเป็นประกาย นางค่อยๆจิบกาแฟไปทีละถ้วยละถ้วยอย่างช้าๆ ถ้วยแรกและถ้วยที่สอง นางเบ้ปากอย่างไม่ชอบใจ แต่เมื่อได้จิบกาแฟที่ผสมนมวัวและนมแพะพร้อมกับเพิ่มความหวานแล้ว ทำให้หญิงสาวเบิกตากว้าง ดวงตาเป็นประกายเจิดจ้ากว่าเดิมมาก อร่อย ข้าชอบอันนี้ นี่ผสมนมวัวหรือ อืม นมวัว กาแฟเหล่านี้สามารถชงได้หลายแบบ ขึ้นอยู่กับการคั่วให้อ่อนหรือเข้ม และผงกาแฟหยาบหรือละเอียด หากผงหยาบก็จะทำให้รสชาติอ่อนไม่หนักจนเกินไป หากผงที่เราบดละเอียดมาก ก็จะทำให้รสชาติเข้มมากขึ้น รวมถึงสัดส่วนในการชงและส่วนผสมที่เราเติมลงไปด้วย การชงกาแฟจึงมีความหลากหลายมาก แต่ข้าก็ไม่ได้รู้มากนัก เพียงแต่ลองชงให้เจ้าชิมดูเท่านั้น อ่า ดีจริงๆ ข้าชอบ อาจู ข้าอยากจะลองชงกาแฟหลายๆแบบ แล้วเราจะนำไปให้ลูกค้าที่ร้านฟู่จันจูลองชิมดู พวกเขาจะต้องชื่นชอบเหมือนที่ข้าชอบ โดยทั่วไปแล้วขุนนาง หรือคหบดีส่วนใหญ่ เมื่อถึงคราพบปะ ย่อมต้องมีน้ำชาไว้รับรอง เครื่องดื่มในยุคนี้ก็ไม่ได้มีให้เลือกสรรมากมายนัก นางคาดว่ากาแฟอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้พวกเขาลืมรสชาติของชาไปเชียวล่ะ อืม ลองดู เจินจูพยักหน้า นางไม่ได้คาดหวังว่ากาแฟจะมาแทนที่น้ำชาที่มีมายาวนานได้ ศาสตร์และศิลป์ในการดื่มชาสลักอยู่ในสายเลือดของผู้คนอย่างไม่มีวันแยกออก แต่อย่างน้อยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้กับพวกเขา ด้วยกลิ่นกาแฟที่หอมกลมกล่อมทำให้บรรดาบ่าวไพร่ลอบกลืนน้ำลายกันอย่างถ้วนหน้า พวกนางก็อยากรู้เช่นกันว่าผงเหล่านี้นำมาทำเป็นเครื่องดื่มแล้วจะรสชาติเป็นอย่างไร เมื่อเจินจูเห็นกิริยาเหล่านั้นนางจึงโบกมือให้ พวกเจ้าก็ลองแบ่งไปชงดื่มเถิด เจินจูว่า ขอบคุณเจ้าค่ะคุณหนู ครั้นลี่สื่อเห็นดังนั้น นางจึงนึกสนุกขึ้นมาเสียแล้ว เอาอย่างนี้ พวกเจ้าชงกาแฟที่พวกเจ้าชื่นชอบมา แล้วเมื่อแข่งกันว่าของผู้ใดรสชาติดีที่สุด ข้ากับอาจูจะเป็นผู้ตัดสิน หากของผู้ใดที่ข้าและอาจูถูกใจ จะได้นำรสชาติของพวกเจ้าไปเสนอให้กับลูกค้าที่ร้านขายผ้า คำตัดสินของข้าและอาจู ถือเป็นที่สิ้นสุด ห้ามกล่าวแย้ง และผู้ที่ชนะจะได้รับรางวัลเป็นเงินสิบตำลึง ครั้นได้ยินลี่ซือประกาศ บ่าวไพร่ทั้งหลายก็ตื่นเต้นยิ่งนัก สิบตำลึงเชียวนะ มิใช่เงินน้อย เป็นนั้น คนที่ได้ลำดับที่สองได้แปดตำลึง คนที่ได้ลำดับสามได้หกตำลึงก็แล้วกัน เจินจูกล่าวเสริมให้บ่าวไพร่ได้ทดลองกันอย่างเต็มที่ ไม่แน่ว่านางอาจจะหาผู้ชงกาแฟได้ในบรรดาบ่าวไพร่เหล่านี้ก็ได้ ขอบคุณคุณหนูเจ้าค่ะ ค่ำวันนั้น ผู้คนที่เดินผ่านไปมาหน้าจวนตระกูลเจ้า และหน้าจวนตระกูลเหอที่อยู่ติดกัน จะได้กลิ่นหอมอบอวน ที่แปลกประหลาดลอยออกมาเตะจมูกอยู่ไม่ขาด ผู้คนต่างคาดเดาว่ากลิ่นหอมกลมกล่อมเช่นนั้นเป็นกลิ่นอะไร แต่ไม่ว่าอย่างไรพวกเขาก็ไม่อาจคาดเดาได้ บางคนถึงกับปีนกำแพงรั้วขึ้นมาสอดส่อง จนต้องถูกองครักษ์ประจำจวนจับส่งทางการไป กระนั้นกลิ่นหอมหวนนี้ก็ยังทำให้มีคนสอดสายตาเข้ามาอยู่ไม่ขาด